มาออม Easy แบบสบายๆกับ MEGOLD กัน เริ่มต้นที่เมนูออมทองรูปกระปุกหมู จากนั้นเลือกออม Easy เลือกประเภททองคำที่ต้องการ จะเป็น 96.5% หรือ 99.99% ก็ได้ เสร็จแล้วมาเลือกกันว่าอยากจะออมถี่แค่ไหน รายวัน รายสัปดาห์ หรือรายเดือน ต่อไปก็เลือกวันและเวลาที่ชำระเงินตามที่เราสะดวกได้ด้วยนะ ถึงตรงนี้ก็ระบุน้ำหนักทองที่เราต้องการออม สำหรับทอง 96.5% เลือกน้ำหนักทองเป็นบาททอง สลึง หรือกรัม ส่วนทอง 99.99% เลือกน้ำหนักทองเป็นกรัม หรือใครอยากจะระบุจำนวนเงินที่เราต้องการออมแต่ละครั้งไปเลยก็ได้ จากนั้นเลือกช่องทางชำระเงินออมที่เราสะดวก จะเป็นบัญชีในแอป หรือผูกบัญชีธนาคารเพื่อหักเงินออมอัตโนมัติก็ได้ กดยืนยันสร้างแผน อย่าลืมตรวจสอบข้อมูลแผนการออมก่อนกดยืนยันอีกครั้งกันด้วยนะ แค่นี้เราก็สร้างแผนการออมสำเร็จแล้ว แผนการออมที่สร้างสำเร็จจะไปอยู่ในหน้า แผนการออมทั้งหมด เราสามารถดูรายละเอียดการออมและประวัติการออมของเราได้จากตรงนี้เลย เริ่มออมทองง่ายๆวันนี้กับ MEGOLD by GCAP GOLD เข้าใจทุกคนที่อยากมีทอง